สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณเดือนอีกแล้วนะคะในกิจกรรม cooking ค่ะ วันนี้คุณเดือนมีเมนูพิเศษพิเศษมาฝากเด็กๆนะคะเดี๋ยววันนี้คุณเดือนจะพาเด็กๆไปทำนมปั่นกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เรามาดูส่วนผสมของนมปั่นกันค่ะ นมข้นจืดสองช้อนโต๊ะ นมข้นหวานหนึ่งช้อนโต๊ะ นมจืดห้าช้อนโต๊ะ เยลลี่สามถ้วย เรามาดูวิธีทำนมสดปีโป้กันเลยค่ะ นำนมสดห้าช้อนโต๊ะ เทลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้ค่ะ สอง นมข้นจืดสองช้อนโต๊ะ เทลงไปในแก้วเลยค่ะ สาม นมข้นหวานหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะ เมื่อเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็เทลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ นำเยลลี่ที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ เด็กๆคะ เครื่องปั่นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เสร็จแล้วเรามาปั่นกันเลยค่ะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วนำมาเทใส่แก้วน้ำแข็งที่เด็กๆเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วตกแต่งท็อปปิ้ง เพื่อความสวยงามและน่าทานนะคะ หากที่บ้านของเด็กๆมีท็อปปิ้ง เด็กๆสามารถนำมาตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ
เด็กๆคะเราเสร็จไปแล้วนะคะนมปั่นเดี๋ยวเดือนมีสูตรนมปั่นอีกหนึ่งสูตรนะคะเด็กๆพร้อมยังเด็กๆพร้อมแล้วไปด้วยกันเลย
เรามาดูส่วนผสมนมปั่นช็อกโกแลตกันเลยค่ะ น้ำอุ่น สองช้อนโต๊ะ นมสด ห้าช้อนโต๊ะ นมข้นจืด สองช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน สองช้อนโต๊ะ เยลลี่ สามถ้วย ผงโอวัลตินหรือไมโล หรือที่บ้านเด็กๆมีผงช็อกโกแลตก็สามารถใช้ได้นะคะ
เด็กๆมาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ครูล่าจะใช้ผงโอวัลตินสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำอุ่นสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนผงโอวัลตินกับน้ำอุ่นให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็เติม นมสดห้าช้อนโต๊ะนะคะ นมข้นจืดสองช้อนโต๊ะค่ะ นมข้นหวานสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนอีกทีหนึ่งให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เรามาปั่นกันได้เลยค่ะ เราจะใส่น้ำแข็งลงไปที่โถปั่นสองแก้วเลยนะคะ ตามด้วยส่วนผสมที่เราผสมกันจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เทตามกันเลยค่ะ แล้วก็มีปีโป้ ที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาปั่นกันได้เลยค่ะ เด็กๆคะ เครื่องปั่นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของท่านผู้ปกครองเท่านั้นนะคะ อ่ะ เรามาปั่นกันได้เลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ เรามาเทใส่แก้วตกแต่งหน้าสวยงามกันดีกว่านะคะ เรามาตกแต่งหน้าให้สวยงามกันได้เลยค่ะ ท็อปปิ้งที่คุณครูจะตกแต่งในวันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆมีที่บ้าน เด็กๆใช้ที่บ้านทำได้เลยนะคะ หรือชอบทานอะไร ก็เอามาตกแต่งได้เลยค่ะ โรยด้วยเม็ดเรนโบว์สวยงามนะคะ ป๊อกกี้ มัชเมลโล่ แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ ถ้ามีที่บ้านก็เอามาใส่ได้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ นมปั่นคุณครูน่าทานไหมคะ
เด็กๆสามารถปรับเปลี่ยนสูตรตามใจชอบได้นะคะ
และเด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปให้คุณครูดูบ้างนะคะ
วันนี้คุณครูไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย